สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมทางสวนของเราจะมา แนะนำเทคนิคนะครับผมตัวนี้สำคัญเลยนะครับว่าเราจะทำอย่างไรให้ฝรั่งของสวนเรานั้นได้เก็บกินตลอดทั้งปีนะครับผม มาครับวันนี้ทางสวนเรามีเทคนิคมาแนะนำนะครับ ครับหนึ่งเลยนะครับ เริ่มต้นที่ดินเลยนะครับ เราต้องหมั่นรดน้ำนะครับผมอย่าปล่อยให้หน้าดินแห้งนะครับ และสำคัญอีกอย่างหนึ่งคือเรา ไม่ควรถอนหญ้าออกคลุมหน้าดินนะครับผม ปล่อยให้เขาออกได้เลยครับช่วงนี้ให้เขาได้คลุมหน้าดินนะครับ ไม่ให้แดดส่องถึงหน้าดินเขานะครับทำให้ สามารถเก็บความชุ่มชื้นของ หน้าดินไว้ได้นะครับผม และเวลาตัดแต่งกิ่งเนี่ยเราสามารถนำกิ่งเข้ามาทิ้งไว้บน หน้าดินได้เลยนะครับ วันนี้นะครับทางสวนของเราจะยกตัวอย่างต้นเฟิร์นหกมี่ต้นนี้นะครับ ปลูกในวงบ่อปูนซีเมนต์นะครับ ขนาด รัศมี แปดสิบเซนติเมตรนะครับ สูง ห้าสิบเซนติเมตร นะครับ ดูเลยครับ เริ่มจากดินแล้วมาต่อที่กิ่งนะครับผมสังเกตว่ากิ่งของเราเนี่ย จะมีหลายๆรุ่นนะครับหนึ่งกิ่งใหม่นะครับ กิ่งที่มีการตัดแต่งแล้วนะครับ ตัดแต่งเพื่ออะไรนะครับ มาดูตัวนี้เป็นกิ่งนี้เป็นตัวอย่างเลยนะครับ เราตัดแต่งเพื่อที่จะให้ กิ่งรุ่นใหม่ แล้วก็ช่อดอกรุ่นใหม่เขาออกมานะครับ นี่นะครับจะสังเกตเห็นว่า กิ่งนี้นะครับผมจะ ทำการ เด็ดใบออกทั้งหมดนะครับกิ่งนี้นะสังเกตนะครับ เด็ดใบออกทั้งหมด แล้วก็ทำการตัดยอดนะครับ ตัดยอดเขานะครับเห็นไหมครับ หลังจากนั้นจะเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ยครับเขาจะแตกกิ่งใหม่ ออกมาพร้อมกับ ช่อดอกใหม่เห็นไหมครับ อ่านี่ฮะ นี่ถ้าทำแบบนี้นะครับ เราจะทำให้ เราได้ฝรั่งได้กินหลายๆรุ่นนะครับเนี่ย สังเกตจะออกทุกช่อดอกเลยครับ ออกทุกกิ่งเลยครับเนี่ย นะครับ ทำแบบนี้วนๆไปนะครับ ทำกิ่งนี้เสร็จอีกประมาณสัก สามอาทิตย์ก็ตัดแต่งกิ่งใหม่นะครับ ให้จะให้เขา มีรุ่นใหม่ นะครับ ถ้าสังเกตนะครับเนี่ย ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูร้อนนะครับ อากาศที่สวนประมาณ สามสิบเจ็ดถึงสี่สิบสอง องศาเลยนะครับ ร้อนมากนะครับ แต่เรายังทำให้ได้ กินฝรั่งตลอดทั้งปีได้นะครับผม นะ มาครับพามาชมเลยครับว่าจริงหรือเปล่านะครับเนี่ย เริ่มจากรุ่นที่ว่าตั้งช่อดอกเลยนะครับ อ่านะครับมันก็จะมีรุ่นที่ โตขึ้นมาอีกหน่อยนะครับ นะครับ นี่นะครับ ทำแบบนี้นะครับทำให้ต้นฝรั่งเราเนี่ยมี ผลผลิต ในหลายๆรุ่นนะครับในหลายๆขนาดนะครับตั้งช่อดอก ดอกเริ่มตูมแบบนี้นะครับ ถ้าทำแบบนี้นะครับเราจะทำให้เราได้ มีผลฝรั่งได้กินตลอดทั้งปีนะครับ เห็นไหมครับ มีทั้งผลเล็กนะครับ ผลใหญ่นะครับเนี่ย นะครับดูแลรักษาหน้าดินนะครับบำรุงดินเขาแล้วก็ ริดใบออกตัดยอดนะครับให้เขาต่อให้เขาติดกิ่งใหม่นะครับ จะได้กินฝรั่งหลายๆรุ่นนะครับตรงนี้ครับนี่ ตรงนี้ครับ ตรงนี้ก็สวยกำลังกินเลยครับเนี่ย เห็นไหมลูกใหญ่นะครับเต็มฝ่ามือเลยนะครับเพื่อนหงมี่นะครับตัวนี้กำลังกินเลย นี่ครับลูกเล็กๆก็มีนี่ เห็นไหม ครับมีหลายรุ่นเลยครับเนี่ย ถ้าทำตามเทคนิคที่ผมแนะนำไปเนี่ยครับสามารถ ทำฝรั่งได้หลายรุ่นนะครับเก็บได้กินหลายๆรุ่นเลยนะครับ ตรงนี้ก็มีนะครับเนี่ยติดดินเลยนะ นี่นะครับ นำเทคนิคนี้ไปใช้นะครับเราสามารถหมุนเวียนได้ กินฝรั่งตลอดทั้งปีเลยนะครับ ขออนุญาตแกะถุงก่อนนะครับ นี่นอนอยู่กับพื้นดินเลยนะครับ เริ่มจะมีเชื้อราขึ้นมาบ้างนะครับเนื่องจากเขา วางอยู่บนพื้นดินเลย แต่ผลใหญ่นะครับ ผลใหญ่เลยครับกิ่งเล็กเอง อ๋อเริ่มเป็นเชื้อราแล้วนะ แต่ถือว่ากินได้อยู่นะครับเราทำกินเองนะครับ นี่นะครับขนาด เล็กๆเองนะครับ ออกผลคู่เลยเนี่ย ผลใหญ่เลยนะครับเพื่อนของมี่ กำลังกินเลยครับ เห็นไหมครับมีหลายๆรุ่นเลยนะครับ ตั้งแต่ตั้งช่อดอกนะครับ ติดผลนะครับ รวมถึงนี่รุ่นพี่ที่เขาที่พร้อมจะรับประทานแล้วนะครับ เห็นไหม สีสวยกำลังกินเลย เห็นไหมครับถ้าใช้เทคนิคหรือวิธีนี้นะครับ เราสามารถมีฝรั่งหลายๆรุ่นนะครับในต้นเดียวกันนะครับ ทำให้เราได้เก็บผลกินตลอดทั้งปีนะครับ ผมเองก็ใช้เทคนิคนี้ในหลายๆต้นนะครับ ทำให้เราได้กินฝรั่งตลอดทั้งปี นะครับ ครับอย่าลืมนำไปใช้นะครับหนึ่งนะครับขอ ย้ำอีกทีนะครับหนึ่งดูแลดินนะครับอย่าให้เขา ได้แห้งนะครับช่วงนี้เป็นฤดูร้อนนะครับ สองให้หน้าดินเข้าปกคลุมไปด้วย หญ้าเล็กน้อยนะครับแล้วก็มีใบไม้ใบหญ้าเศษหญ้าก็สามารถนำมาปกได้นะครับมาคลุมได้ นะครับสามนะครับ ตัดแต่งกิ่งนะครับ ติดใบตัดยอดนะครับ ทำเวียนๆไว้หลายๆกิ่งนะครับ นี่ครับแค่นี้เราก็สามารถ เก็บฝรั่งได้หลายๆรุ่นนะครับกินตลอดทั้งปีนะครับ เนี่ย ถือว่า สวยเลยนะเนี่ย มีทั้งพร้อมกินนะครับ ลูกใหญ่นะเนี่ย ทั้งพร้อมกินทั้งต้องช่อดอกใหม่นะครับมีรุ่นเล็กๆมานะครับ ทำแบบนี้แหละเราจะทำให้ หลังเราได้กินหลายๆรุ่นนะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับ มองภาพรวมแป๊บหนึ่งนะ โอเคนะครับผมสำหรับท่านใดเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับสามารถแชร์ได้นะครับผม แล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กันด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ครับขอจบการนำเสนอแค่นี้นะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ